ก็คือคันนี้จะเป็นแบบ black red เลยก็สติกเกอร์ที่เราติดเข้ามาให้นี่ก็จะเป็นแบบ รูปม้าเลยเนาะนี่นี่ครับ ชุดแต่ง Y ก็จะมีใบอันนี้มาให้นะครับผมพร้อมบัตรไม่ได้เปลี่ยนทั้งฝากระโปรงนะก็คือจะแปะนะแล้วก็รอบๆก็จะเป็นสีแดงด้วยมาพร้อมไฟก็ต้องมีการเปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดานะครับปีกนกเดิม กันโคลงเดิมเหมาะสำหรับคุณประโยชน์ก็คือการเศษหินเศษดินนะล้อใหญ่ยางใหญ่ลุยขี้โคลนเศษหินเศษดินมากระแทกเนี่ยไว้สำหรับลากจูงนี่ติดมาให้เลย คันนี้ลากได้ถึง สามพัน ตันเลยนะพูดง่ายๆก็ลากเรนเจอร์ได้อีกคันหนึ่งสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้คุณกำลังชมช่อง NEWCAR Channel นะครับผมหากใครสนใจรถ Ford รถแต่ง Ford ออกจากโชว์รูมป้ายแดงเท่ๆนะครับก็สามารถติดต่อรายละเอียดมาได้เลยนะครับผมก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะในการทำคลิปเอารถแต่งสวยๆหล่อๆมาให้ชมนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ สี่ ประตูนะครับ ตัวยกสูงนะครับเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองเป็นเกียร์ Manual นะครับผมหก speed นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้าง เราจะมาพูดกันที่ ชุดแต่งก่อนเลยดีกว่าเนาะอ่าเพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลานั่นเองนะก็คันนี้นะครับ ได้ทำการตกแต่ง จากฝากระโปรงก่อนเลยเนาะจะเป็นสกู๊ปนะครับเป็นรูป ม้านี่เลยสีแดงตัดกับสีดำแล้วก็มีสีดำด้านเนาะสกู๊ปนี่ก็คือจะเป็นชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งเนาะก็จะแปะลงไปที่ในตรงฝากระโปรงนะไม่ได้เปลี่ยนทั้งฝากระโปรงนะก็คือจะแปะติดไปอีกทีนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นแบบ F O R D ที่เป็นตัวหนังสือขีบสีแดงนะแล้วก็รอบๆก็จะเป็นสีแดงด้วยมาพร้อมไฟ mini light นี่ครับสามจุดสีส้มเลยก็คือคันนี้จะเป็นแบบ black red เลยก็คือโทนดำโทนแดงนั่นเองแล้วก็ติดชุดแต่ง Y นะที่เรียกว่าชุดแต่ง Y เนี่ยครอบเข้าไปที่ทางด้านกันชนด้านหน้าเลยนี่ ชุดแต่ง Y เขาก็ดีไซน์ออกมาแบบครอบไปมาพร้อมกับที่เรียกว่าซุ้มล้อนะอีกสี่ชิ้นอ่าหล่อๆแบบนี้เลยเราจะรู้ได้ไงว่าชุดแต่ง Y เนี่ย มันเป็น ของแท้หรือของปลอมอ่า รู้ได้ง่ายๆเลยนะครับผมนี่ครับ ชุดแต่ง Y ก็จะมีใบอันนี้มาให้นะครับผมพร้อมบัตรเครดิตนะเอาไว้รูดเป็นหนี้เป็นสินกันไม่ใช่นะครับพร้อมบัตร warranty นะว่าเป็นชุดแต่ง Y แบบของแท้แน่นอนเนาะ คันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะ แปดแสน สองพัน บาท ไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะก็จะพูดภาษาบ้านเราก็คือหลอดไส้นั่นเองนี่ แล้วก็จะไม่มี C-cam นะเพราะรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มี C-cam ถ้าใครอยากได้ไฟที่เป็น Daytime เป็นรูปตัว C-cam ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที Sport ขึ้นไปนะแล้วก็ ตรงเนี้ยเดิมทีไฟตัดหมอกมันก็จะไม่มีมาให้นะอันนี้เป็นการติดเพิ่มขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันสว่างไหมไฟตัดหมอก เนี่ยครับ ก็สว่างนะอ่าสำหรับผมสว่างอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นแต่งแนว Black Red นะ ก็สติกเกอร์ที่เราติดเข้ามาให้นี่ก็จะเป็นแบบ รูปม้าเลยนะนี่ <laughs> แต่แต่เขียนคำว่า Wildtrak นะ เพราะว่า เอาดีไซน์มา inspiration มาจากกระบะ Wildtrak ของรุ่นพี่เรานั่นเอง แล้วก็จะมีราวหลังคาที่เราติดประดับ เอาง่ายๆติดหลอกนั่นเองเป็นติดประดับไม่สามารถใช้งานรัดของอะไรได้จริงนะ ถ้าจะติด rack หลังคาก็คือติดแล้วก็ยึดนี่ไปเลยอ่าแล้วก็มิติตัวรถอะที่เราเห็นรวมๆเนี่ย อันนี้จะโดนการยกขึ้นนะ ก็คือโดนทำการแต่ง ยกตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับแม็กลายดาวเท่ๆนะลายดาวก้านวายอย่างเงี้ยนะก็ได้นะเท่ๆเป็นขีบตัดสีเงินนะแบบนี้นะเป็นขอบ ยี่สิบ มาพร้อมกับยางที่เป็นขนาด oversize เลย ดอกยางเนี่ยจะค่อนข้างลึกเลยเนี่ยอ่าเป็นยางขนาด สามสิบสาม นะครับทับ สิบสองจุดห้า นะ อาร์ ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกด้วยอ่าเป็นของ option นั่นเองไอ้แดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าปีกนก แต่ถ้าปีกไก่ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นปีกนกนะครับผมปรับองศานะของ option แล้วก็ติดลูกหมากกันโคลงด้วย เพื่อที่ว่าลดอาการกินของหน้ายางนั่นเอง เปลี่ยนปีกนกแล้วก็ต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วย เพราะว่าใส่ยางใหญ่ล้อใหญ่ก็ต้องมีการเปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ปีกนกเดิม กันโคลงเดิมเหมาะสำหรับมิติรถตัวเดิมนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูทางด้านหลังกันเลย นี่ ทางด้านท้ายนะครับผมนี่ ไฟท้ายแบบฮาโลเจนอ่าดูเป็นทางการนะ ก็คือหลอดไส้เรานั่นเอง ฝา ฝาท้าย ก็ไม่ใช่ Easy Lift นะ ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้าง หนักนะนี่มิติตัวรถจะค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ ดูเลย รวมๆเนี่ยกว้างขวางมากเลยลายนง liner ติดมาให้เลยครับผมมาพร้อมกันนี่ กันชนไม่ใช่นะครับ roll bar เหล็ก Hamer รุ่น Night Fury นั่นเอง พูดง่ายๆก็เหมือนส่งปืนกลนะ ถ้าลูกค้าจะสั่งแต่ง ก็ส่งปืนกลแบบนี้เลย แล้วก็ลืมบอกนะ ก็มีบันไดข้ามของ Hamer นะครับ รุ่น Shadow Shadow ก็จะมีร่องรูๆอย่างเงี้ยนะครับผม เวลาเลอะขี้โคลงขี้โคลนเนี่ย น้ำฉีดชุบชุบชุบนี่ หลุดง่ายเลย ไม่หล่นแน่นอนเฮ้ยไม่เลอะไม่เลอะแน่นอน ไม่ติดตรงบันไดแน่นอน อ่าตัว side step เนาะก็ที่เหยียบขึ้นไปหยิบของก็มีมาให้ อันนี้ Ford เขาดีไซน์ออกมาให้แล้วว่า มันจำเป็นนะ มันควรจะมีนั่นแหละอ่าแล้วก็ข้อฝาท้ายเราติดกัน เพิ่มเข้าไปนะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็คุณประโยชน์ก็มีนะ คุณประโยชน์ก็คือการเศษหินเศษดินนะล้อใหญ่ยางใหญ่ลุยขี้โคลนเศษหินเศษดินมากระแทกเนี่ยตัวฝากระโปรงทางด้านท้ายก็จะไม่เป็นรอยนะอะคริลิกคำว่า Ranger ก็นี่ครับ ติดมาให้เพื่อความสวยงามนะ เพื่อที่เข้าธีมนะ black red นะ โทนดำแดง และก็ ที่สำคัญที่เห็นเด่นๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ กันชนท้ายแฮมเมอร์นั่นเอง มาพร้อมห่วงโอเมก้า ไว้สำหรับลากจูงนี่ติดมาให้เลย คันนี้ลากได้ถึง สามพัน ตันเลยนะ พูดง่ายๆก็ลากเรนเจอร์ได้อีกคันหนึ่งนั่นเอง เรียกได้ว่าสุดยอด ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะนี่ ภายในก็เป็นเบาะผ้าปรับมือ พวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะตรงกลาง มีเกียร์นะนี่หก speed เกียร์มือนั่นเอง ใช้งานง่ายไฟหน้าออโต้เนาะนี่สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ก็เป็นที่ติดเพิ่มนะ ไฟตัดหมอกกุญแจก็เป็นแบบไขนะ นี่เป็นแบบไข ก็ไม่ได้เป็นแบบ smart keyless เนาะเป็นแบบไข เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์อีกทีแล้วกัน เดี๋ยวหาว่าผมหลอก <laughs> จะไปหลอกทำไม อันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม นี่ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า ทำงานควบคู่กับเทอร์โบนะ ก็เป็นซิงเกิลเทอร์โบที่อยู่ ตรงนี้นั่นเอง ฝาครอบเครื่องก็มีมาให้นะ ลดเสียงรบกวน เป็นผู้ขับขี่อยู่ในไม่ได้ยินแน่นอน โอเค แล้วก็กันความร้อนได้ด้วยนะครับผม ทางด้านซ้ายมือก็พวกของเหลวนะ น้ำปัด น้ำฝน น้ำ oil cooler น้ำมันเบรกก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม กรองอากาศก็อยู่ตรงนี้ ดูแล service ง่าย ดูเป็นสัดเป็นส่วนเป็นโซนนะ อ่า ท่ออินเตอร์นี่ เป็นแบบยางนะ เกรดอย่างดีเลย อ่า ทนความร้อนด้วย เรียกได้ว่า Ford เขาจัดมาให้เต็มเลยนะ นี่ตัวรถ แปดแสนเองนะ ไม่ได้แพงเลย ท่อแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ทางด้านนี้อีกเช่นกัน แปดแสนนี่คือเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับผมจะไม่มีสายพานมูเล่หน้าเครื่องแล้วนะ พัดลมไฟฟ้าก็จะควบคุมอุณหภูมิการทำงานด้วยระบบที่เรียกว่า delay นะอ่า ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยระบบส่งกลางแล้วกำลังเนี่ย ทำงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้าแบบเต็มที่เลยอ่าไม่ต้องกลัวว่า จะดึงกำลังจากพัดลมอะไรเลย ไม่ต้องเลยนะครับผม ส่วนด้านบนนี่จะไม่มีนะครับผมถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะไม่มีฝาฝาครอบที่ติดตรงนี้นะอ่า จะไม่มีมาให้นะ แต่ถ้าเป็นรุ่น สูงกว่านี้ก็จะมีมาให้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ เป็น ห้องเครื่องยนต์ของ Ford ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ราคาตัวรถก็อยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาท ไม่ได้รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผม หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาหานิวได้เลย ที่ลิงก์และรายละเอียดด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ